สบายดีพี่น้องมาพบกับช่องน้องไอติมลูกครึ่งไทยลาวเดิมวันนี้น้องไอติมจะพาตากับยายมา กินไก่ เค เอฟ ซี ทุกคนมาเลี้ยงตากับยายเนาะวันนี้เพราะว่า น้องไอติมได้ตังค์ เงิน YouTube ออกวันนี้ก็มาเลี้ยง ผู้มีพระคุณก็คือคุณตาคุณยายนะคะ มาเลี้ยงท่าน เพราะว่าท่านมีพระคุณกับเราเราก็ต้องตอบแทนเนาะ อ้าวพาไปลูกไป พาคุณตาอยู่โน้นลูก อ่าวันนี้น้องไอติมมาเลี้ยงคุณตากับคุณยายวันนี้มากินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ นะคะอ่านิ่มแป้นเลย กินให้อิ่มๆนะลูก คุณยายก็กำลังไปสั่งอยู่ มากินที่ห้าง เค เอฟ ซี ไม่เอารองเท้าลูกวันนี้พาน้องไอติมน้องไอติมพาตากับยายหรือยายพาน้องไอติมมาทานไก่ เค เอฟ ซี ค่ะกำลังสน กำลังนั่งรออยู่นะคะทุกคนนั่งรอกินไก่อยู่ นี่ นั่งรอไก่เหรอลูกนั่งรอไก่เหรอ ตอนนี้ไก่ก็มาแล้วค่ะไก่ เค เอฟ ซี คุณตากำลังไปเอาเป๊ปซี่อยู่ วันนี้เอาติมมาเลี้ยงคุณยายคุณตา
ของนางเอาซอสมะเขือเทศธรรมดาไหม
จ้ะชอบมะเขือเทศจ้ะ
เดี๋ยวยายเอา
ยังไงอร่อยไหมคะ
ทำไมอ่ะกระเด็นเปื้อนหมดเลย
อร่อยไหมคะพ่ออ้าวสำหรับคลิปนี้ก็กำลังวุ่นวายอยู่ทุกคนเนาะลูกดูลูกก่อนขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สบายดีจ้า